ชาวนาทำอะไรเนาะมาดูกัน โอ้
เก็บหอยเก็บหอย
เก็บหอยจุ๊บ
อ๋อ หอยจุ๊บ
ห
หอยจุ๊บดูต้องกินกันนี้
หากินง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอชาวนา
อืม
โอ้เยอะมากอ่ะดูโอ้กำลังใหญ่ แค่เอาไม้ไปวางมันก็ติดแล้วเนาะ
อืม
โอ้ อะเก็บใส่ชุ
เอาสไลด์สไลด์ สไลด์อันไหนอันไหนเล็กก็คัดออก
โอ้
เห็นแค่
อีกข้างหนึ่งโอ้โห
อิช
อันไหนเล็กก็เลี้ยงไว้ก่อนเนาะ
แล้วก็ โยนไว้คืน
อืมเอาแต่อันใหญ่
เดี๋ยวค่อยใส่ไหม
อ่ะดูอีก ไม่ต้องไปงมเลยเนาะชาวนา
โอ้
มันเกาะอยู่ตามไม้เลยโอ้
เสีย
โอ้เยอะมาก ดูหอย อ๋อ ชาวนานี่หากินแบบง่ายๆเลยเนาะ
อืม ง่ายๆเลยตอนเช้า
<laughs> ตอนเช้า
อืมตอนเช้ามันจะไม่ลง
หากินแบบง่ายๆมันเกาะอยู่ตามไม้เลยตอนเช้า
มันมาเกาะอยู่ เดี๋ยวเอาไม้เราอ่ะ
เสร็จแล้วใส่ไม้ไว้คืน
อืม
ให้มันมาเกาะใหม่ใช่ไหม
ก็ประกอบใหม่
ใส่ไว้คืนวันหลังจะได้มาเอาใหม่ ให้หอยจุ๊บมันมาเกาะก่อนเนาะ
นะไปเอาฝั่งนู้นอีก ยังมีอยู่นะ
ฝั่งไหน
แต่หล่นหล่นอยู่อยู่ มีการลงหนาว
ชาวนาจะมาเอาอีกฝั่งหนึ่ง มีหลายที่ ดูฝั่งนี้สิเยอะขนาดไหน
อย่างนี้
โอ้ดูฝั่งนี้ โอ้โห ชาวนา มีแต่อันใหญ่ๆนะ โอ้นี่ลูกใหญ่เลยนะนี่ อืม
ไหลโอ้ แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าจะ ใสขึ้นอยู่นะแต่ว่า จำไม่ได้แล้ว
น้ำใสเออน้ำก็ใสอยู่นะชาวนา
เออน้ำใสอยู่
ลูกไม่ค่อยได้ลงเล่นน้ำเลยใส โอ้ดูดูอันนี้อันนี้โอ้เยอะมาก โอ้อันนี้เกาะเยอะมาก โอ้ เกาะเยอะมากจริงๆ หอยจุ๊บ ฝั่งนี้ชาวนาใส่ไม้ไปกี่อันน่ะ
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
อืม น่าจะสอง หรือว่าเยอะกว่านั้นแต่ว่า ลืม